K Style Tarot สวัสดีค่ะ แม่หมอเคนะคะ จะมาทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ซึ่งการดูดวงเป็นการดูโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีนั้นๆเนาะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อย่าได้เก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้นำคำทำนายเนี่ยไปเป็นข้อแนะนำดีๆในการปรับใช้ ในแต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ และแน่นอนว่าการกระทำของเจ้าชะตาเนี่ยค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเนาะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางดวงชะตาของเราเองเนี่ยไปในทิศทางไหนจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติกันให้มากนะคะ ไม่ประมาทนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราจะมาอ่าน อ่าพื้นดวงโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง จากหน้าไพ่นะ แม่หมอมองว่ามันเป็นเดือนที่คุณจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันดี กับคนรอบข้าง หรือบางคนทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ว่ามีการพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดียิ่งขึ้นกว่าเดิม มีรายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิม จากการทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะคะ อืม แล้วก็จะมีการวางแผน บางคนก็มีการวางแผนจัดการ บางคนอาจจะมี plan แบบว่า เออ สร้างบ้านใหม่ หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือบางคนมีการพูดถึงการมั่นหมายอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะคะ ในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีธนูเนาะ แล้วก็ อ่า ในเบื้องลึกจิตใจเนี่ย ชาวราศีลัคนาราศีธนูเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่อยากจะทำให้ฐานะตัวเองเนี่ยมีความมั่งคั่งและมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงที่คุณมีความหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ในอดีต ซึ่งมันก็ส่งผลมายังปัจจุบันนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะมีแบบภาระที่จะต้องคอย support ครอบครัว จะต้องหาเงินมาเพื่อจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะหาลู่ทางในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้น บางคนก็พยายามนะคะ อ่ะ balance ในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดี มีการลงทุนอะไรเงี้ย อืม ซึ่งก็คาดหวังผลว่าจะได้รับผลตอบรับที่เป็นจำนวนมาก บางคนก็หวังเงินแบบก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ย คิดถึงเรื่องเงินนะคะ ใน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือในด้านอุปสรรคปัญหาหรือบุคคลที่เป็นปัญหาเนี่ย ระวังที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ อายุน้อยกว่า หรือคนที่อาวุโสมากกว่าเรานะคะ อาจจะทำให้เรามีความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ หรือบางครั้งเขาอาจจะมีเรื่องที่จะต้องมาขอร้องเราอะไรเงี้ย แล้วอาจจะเกิดความไม่สบายใจ กับเราเองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาในแต่ละประเด็นแต่ละบุคคลดูเนาะว่าเราสามารถให้ความช่วยเหลือเขาได้ มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าทำจนฝืนกำลังตัวเองเนาะ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้อะค่ะ อืม แล้วก็ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีการแบบ วางแผนหรือการจัดการอะไรที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม บางคนอาจจะมีแพลนในเรื่องของการเดินทาง หรือว่าทำอะไรที่เพื่อที่จะ พัฒนา หรือสร้างอนาคตของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย หรือบางคนก็ มีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับคนทางไกล หรือมีความคำนึงคิดถึงคนที่อยู่ไกลจากเราอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อือฮึ ต่อมานะคะ เราจะมาสู่รายละเอียดแต่ละประเด็นกันเนาะ เริ่มจากการงานแล้วก็การเรียนกันก่อนนะคะ การงานและการเรียนเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเนี่ยได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะคะ จากเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนในชั้นเรียนอยู่แล้วในการ ทำงานก็ดีหรือว่าช่วยกันเรียนก็ดีเนี่ยมองว่ามีความสมัครสามัคคีกันดีมากอะไรเงี้ย จะทำงานสิ่งใดก็จะมีความแบบราบรื่นอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่เพื่อนร่วมงานบางท่านเนี่ยอาจจะเป็น ประเภทที่แบบว่ามีอะไรในใจแล้วเขาไม่กล้าเปิดปากพูดคุยกับเราอะไรเงี้ย เออ หรือเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่แบบเข้าถึงยากอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันและกันเนาะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เปิดอก เปิดปากพูดคุยกับเขาก่อน ชวนคุยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอะไรเงี้ย ในเรื่องของการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย ก็จะเป็นตัวส่งเสริม ทำให้ อ่ามีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือ แม้แต่คนที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเราจะต้องทำโปรเจกต์หรือว่าทำโครงงานหรือว่าอะไรเงี้ยร่วมกับเพื่อนคนอื่นเนี่ย เราจะต้องเน้นในเรื่องของการสื่อสารนิดนึง เราจะต้องแสดงออกถึงความเป็นผู้นำออกมานิดนึงอะไรเงี้ย ในการแบบชักชวนทุกคนมาร่วมพูดคุยวางแผนอะไรเงี้ย แม่หมอก็จะมองว่าเออ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอะเนาะ ที่ทำให้ งานของเราหรือว่าเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมัน ค่อยๆราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยบางบางคนนะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลเพื่อที่ไปทำงานด้วยก็ได้ มีความขยันมีมีไฟอะไรอย่างเงี้ยในตัวเองที่แบบต้องการความก้าวหน้าการพัฒนาด้วยก็ได้นะคะ อ่า และบางครั้งอาจจะเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับบุคคลที่แบบ ข้าราชการหรือว่าคนที่แบบทางไกลอะไรเงี้ย หรือเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้ในเรื่องของการงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียนนะคะ อืม ส่วนความรักนะคะ เริ่มจากคนโสดนะ อ่า บางคนเนี่ย อาจจะยังยึดติดกับบรรดาคนรักเก่าๆไหมคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะหวนคืน ความสัมพันธ์เดิมๆอะไรเงี้ย แต่แม่หมอมองว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ บางครั้งการกลับไปครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ต้องลองพิจารณากับสถานการณ์และตัวบุคคลที่ คุณเผชิญอยู่ด้วยนะว่า ถ้าเกิด อ่า คนโสดที่ยังคาดหวังกับรักครั้งเก่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าความรักครั้งเนี้ย มันมีโอกาสที่จะพัฒนาและดียิ่งขึ้นกว่าเดิม แม่หมอก็จะเชียร์ให้คุณแบบลองกลับไปสู้อีกสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าดูแล้ว มันไม่ ไม่น่าจะมีแนวโน้มที่จะไปต่อกันได้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือกลับมาใส่ใจตัวเองเนาะ กลับมารักตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และพยายามเปิดโอกาสให้กับใครใหม่ๆดูเนาะ เพราะว่า ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะพบเจอกับการแบบ อ่า เพื่อนร่วมงาน การทำงานร่วมกับคนอื่น หรือทำธุรกิจร่วมกันแล้วพบเจอก็ได้นะคะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์แบบพบเจอกับชาวต่างชาติ ต่างศาสนาก็ได้ หรือว่าคนที่อยู่ทางไกลจากเรามากๆอะไรเงี้ย แล้วต้องใช้เครื่องมือสื่อสาร อ่า ติดต่อกัน หรือพูดคุยกันเป็นหลักอะไรเงี้ย อ่า ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องเหล่านั้นนะคะ หรือบางคนก็อาจจะแบบว่า มีใครสักคนเนี่ยมาแอบรักแอบชอบเรา แต่เขาแบบไม่กล้าเปิดปากพูดคุยอย่างเงี้ย แต่คุณสามารถ สังเกตเห็นพฤติกรรมเหล่านั้นได้อะไรเงี้ย เออ ถ้าคุณมีความมั่นใจและคิดว่า อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่จริงๆนะ ก็ลอง อ่ะ เปิดโอกาสให้กับคนเหล่านั้นดูนะ ให้เราได้พูดคุยศึกษากันดูอะไรเงี้ย คือไม่จำเป็นต้อง ต้องรีบร้อนเนาะ แบบค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ บางคนอาจจะมีประสบการณ์ในอดีตมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เอาจุดนั้นเนี่ยมาเป็น อ่า แนวทางในการปรับ ความสัมพันธ์เนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ และนอกจากนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนในเครื่องแบบมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เนาะ เป็นคนที่มีแบบ อ่า ลักษณะนิสัยที่แตกต่างจากเราด้วยก็ได้ และแน่นอนว่าก็ต้องสังเกตให้ดีนะคะว่าเขาไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว เขาไม่ได้มีสถานะผูกพันกับคนอื่นอยู่แล้วเนาะ เพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนทั้งที่ มีเจ้าของอยู่แล้ว เข้ามาสนใจเรา แล้วก็รวมถึงคนที่ อยู่ทางไกล แต่เขาโสด แต่เขามีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางอะไรเงี้ย มาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงในการเริ่มต้นในการพูดคุยศึกษาดูใจ กับคนใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่มีคู่รัก มีคอมมิตเมนต์ มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะ แม่หมอมองว่า ช่วงนี้คุณและคู่ของคุณก็ค่อนข้างมีความสามัคคีกันดีอยู่แล้วนะ ไม่ค่อยมีเรื่องที่แบบ ให้ต้องหนักอกหนักใจมากเท่าไหร่ แต่ถ้าคน แต่ถ้าคู่ของคุณเนี่ย มีเรื่องที่แบบ ทะเลาะเบาะแว้งกันระหองระแหงกันมาแต่ก่อนเนี่ย ก็ลองปรับ อ่า ความคิดซึ่งกันและกันดู พยายามใจเย็นนะคะ ในการพูดคุยหาทางออกดู บางครั้งเนี่ย เขาเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์น้อยใจง่าย เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย และไม่กล้าพูดคุยกับคุณตรงๆอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะกระชับความสัมพันธ์ด้วยการแบบชักชวนกันไปท่องเที่ยวไปใช้เวลาดีๆร่วมกันก็ได้นะ มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเริ่มต้นพูดคุยกันได้ง่ายยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย เออ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเงียบแล้วเราก็ อ่า ไม่เริ่มเปิดปากคุยก่อนอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์มันอาจจะมีความย่ำแย่ลงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่จะต้องมีการสื่อสารพูดคุยกันให้มากๆหน่อย แต่โดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้น่าเป็นห่วงมากขนาดนั้นนะคะ อาจจะมีอารมณ์น้อยใจซึ่งกันและกันบ้างอะไรเงี้ย มีแบบมีเกณฑ์ในเรื่องของความไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ย ก็พยายามปรับปรุงเข้าหากันดูเนาะ เผื่อว่าสถานการณ์ ของ อ่า เจ้าชะตาบางคนเนี่ยที่มีปัญหานะตอนเนี้ย จะได้มีการแก้ไขแล้วก็สามารถทำให้มันกลับมาดีได้นะคะ อืม ต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินแม่หมอมองว่าเนี่ยคุณมักจะได้เงินมาจากการ ทำงาน ร่วมกับร่วมกันกับคนอื่นนะคะ ยิ่งเป็นทำงานสายแบบธุรกิจการค้าอะไรเงี้ยยิ่งดีเลย ก็คือจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นมาจากจุดนี้แหละ เพราะเหมือนมีการพูดคุยมีการแบบว่า อ่าชักชวนกันในเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในธุรกิจของ อ่าเจ้าชะตาเองนะคะ หรือ ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เงินเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นโบนัสพิเศษหรือว่าเงินพิเศษอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะคะ แต่แน่นอนว่าก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเหมือนกัน บางคนอาจจะติดช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ย เอ่อติดซื้อของหรือบางคนก็มีภาระใช้จ่ายภายในครอบครัว เกี่ยวกับบุตร เกี่ยวกับคุณแม่อะไรเงี้ย อ่า ก็จะโดดเด่นใน ใน ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าจะต้องพยายาม จัดการ การเงินที่ดีเนาะ อันไหนเป็นส่วนที่ต้องใช้จ่าย อันไหนเป็นส่วนที่จะต้องเก็บ ก็ต้องมีด้วยเหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ได้ว่าอาจจะมี อ่า เกณฑ์ในการใช้จ่ายแบบ ฉุกเฉิน หรือสิ่ง หรือเกิดจากสิ่งที่ไม่คาดคิดด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เป็นช่วงที่จะต้อง อ่า พยายาม วางแผนค่าใช้จ่ายนิดนึงเนาะ และแน่นอนว่าบางคนเนี่ย ก็อาจจะใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ ไม่ค่อยมีสติอะไรเงี้ย <laughs> ก็เหมือนแบบว่า พยายามแบบใช้จ่ายในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรอีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามจัดการให้ดี และแน่นอนว่าเป็นช่วงที่แบบมีความขยันหาเงิน ขยันทำงานอะไรเงี้ย ก็จะได้เงินมาจาก ในส่วนเพิ่มเติม นอกจากนี้บางคนมีราย มีรายได้พิเศษจากอาชีพเสริมอะไรเงี้ย ก็จะได้มาจากในส่วนนั้นด้วยนะคะ ส่วนการเสี่ยงโชคนะคะ แม่หมอมองว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ น่าจะเน้นไปในเรื่องของการเอาเงินไปลงทุน น่าจะดีกว่า อาจจะช้านิดนึงแต่อาจจะ มองเห็นผลกำไรที่ชัดเจนมากกว่านะคะ ก็จะเป็นในทำนองนี้นะ ต่อมาสุขภาพนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ล้มป่วยหรือว่า อ่าไม่สบายมาก่อนหน้านี้ สุขภาพก็จะมีการ เยียวยาหรือการได้รับการรักษาพักผ่อน ค่อยๆฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นเนาะ บางคนอาจจะเป็นแบบว่าภูมิแพ้ ทางอากาศ เป็นไข้หวัด หรือว่าโรคติดต่อทางอากาศเนี่ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเนาะ ช่วงนี้ก็มีฝนตก หรือบางทีก็อากาศร้อน มันก็จะสลับกันไปนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของ อ่า ภูมิ อ่า อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ หรือบางคน อ่า อาจจะเป็นฮ่องกงฟุตก็ได้นะ เหมือนแบบว่าเอา ไปโดนน้ำนานๆอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงที่จะเข้าหน้าฝนด้วยแหละ เออ ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของไขมันนะคะ ในเส้นเลือดนะคะ อ่า รับประทานอาหารอะไรก็ต้องดูให้ดี รับประทานอย่างเหมาะสมนะคะ มีการออกกำลังกายได้ด้วยก็จะดี หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมค่ะ บางคนเนี่ยนั่งนานอยู่ในท่าอะไรนานๆเนี่ยก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการปวด เมื่อยเนื้อตัวตามร่างกายนะคะ ก็พยายามดูแลตัวเองดีๆกันด้วยเนาะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างนะคะ เริ่มจากผู้อาวุโสฝ่ายหญิงนะคะ หรือว่าคุณแม่นะ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะ กำลังรักษาสุขภาพอยู่เนาะ บางคนอาจจะแบบป่วยอยู่กำลังแบบรับการรักษา แต่ดูถ้าจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ หรือบางคน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง ท่องเที่ยวพักผ่อน ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย ได้ใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจ ผ่อนคลายอารมณ์อะไรเงี้ย เป็นช่วงที่แบบ มีความสุขกายสบายใจในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนผู้อาวุโสฝ่ายชาย หรือว่าคุณพ่อนะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะมีการ ริเริ่มอะไรใหม่ๆที่จริงจัง หรือบางคนมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ บางคนเอาเงินไปลงทุน หรือว่าไปซื้ออะไรที่แบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่ มีเงินเข้ามานะคะ อืม ส่วนตำแหน่งบุตรบริวาร สัตว์เลี้ยง แล้วก็ลูกน้องนะคะ เป็นช่วงที่มีความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานค่ะ อ่า มีความกระตือรือร้นอะไรเงี้ย อ่า มีสิ่งที่แบบต้องการจะพัฒนาในตัวเอง หรือว่าต้องการจะ ก้าวหน้าในสายงาน หรือว่าในหน้า ในหน้าที่ของตัวเอง หรือว่าการเรียนอะไรเงี้ย ที่ตัวเอง อ่า รับผิดชอบอยู่ณตอนนี้เนาะ ในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม เนาะ ในการแบบนั่งนานหรืออยู่ในท่าไหนนานๆนะคะ และแน่นอนสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงดีเนาะ อาจจะแบบไม่ค่อยขยับตัวเท่าไหร่บางทีนะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการระบบขับถ่ายนะคะ หรือว่า อาจจะมีในเรื่องของน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนคนที่มีหัวหน้านะ เป็นช่วงที่ท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ บางคนอาจจะมี เดินทางแบบไปต่างประเทศก็ได้ ไปที่ไกลๆก็ได้ ไปศึกษาดูงานนะคะ เป็นช่วงที่แบบจะต้องให้การทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะมีการบริหารจัดการ ลูกน้องภายในองค์กร หรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเงี้ย ให้ทำงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีการทำงานร่วมกับกันกับหัวหน้าเนี่ย ก็เป็นไปโดยราบรื่นเนาะ ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม ทำงานด้วยแล้วก็มีความสบายใจ พูดคุยกันได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางท่านก็ได้รับการแบบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ย เอ่อ ได้รับ ผลงานหรือว่าอะไรสิ่งต่างๆเข้ามา หรือเป็นช่วงที่จะต้องแบบ อ่า รับผิดชอบในการ ดำเนินการต่างๆ ในงานที่แบบอาจจะมีแบบอุปสรรคปัญหามานานอะไรเงี้ย ก็จะมีการ พบหนทางในเรื่องของการทำให้มันแบบประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย ในที่สุดเนาะ ส่วน คนที่มีลูกค้านะทำกิจการการค้าใดๆนะคะ เป็นช่วงที่ดีนะ เหมือนลูกค้าเอาเงินมาให้ แล้วก็เป็นเงินจำนวนมากด้วย อ่า มีเกณฑ์จะได้รับเงินนะคะ จากการค้าขาย การให้บริการอะไรต่างๆอะไรเงี้ย อ่า ก็เป็นทางของฝ่ายเจ้าชะตาเราเองเนี่ยแหละค่ะ จะมีวิธีการจัดการยังไง มีการแบบโปรโมท หรือว่าทำ อ่า ออกผลิตภัณฑ์สินค้าหรือการบริการ ต่างๆมากมายเงี้ย เพื่อกอบโกยเนาะ หาเงินให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ และแน่นอนก็ได้รับการสนับสนุนที่ดี การร่วมงานที่ดีกับเพื่อนร่วมงานที่มีความเป็นทีมเวิร์ก มี partner ที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบได้เงินมาจำนวนมากจากการทำธุรกิจการค้าอะไรเงี้ยนะ อ่า สรุปและข้อแนะนำโดยภาพรวมนะคะ มองว่าช่วงนี้สิ่งที่เจ้าชะตาที่จะต้องทำเพิ่มเติมก็คือการศึกษาเรียนรู้นะคะ การที่ไม่หยุดพัฒนาตนเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความคาดหวังในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ดี หรือว่าเรื่องใดๆก็ดีอะค่ะ บางครั้งคุณจะต้องมีการแบบ ไปเรียนรู้ หรือว่า บางครั้งอาจจะ ไปศึกษาจากช่องทางอื่น บุคคลอื่น เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะได้มีการปรับปรุงพัฒนา อ่า สถานการณ์ของคุณ การงานของคุณ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิม หรือบางคนที่เรียนอยู่เนี่ย ก็ต้องตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่จะตามมาค่ะ บางคน อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า อยากจะเก็บตัวเพื่อ หนีจากผู้คนอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองแบบ ต้องการ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ไม่มีเวลาได้ทำอะไรเงี้ย ก็จะเป็นช่วงที่แบบสามารถหยุดพักเพื่อพักผ่อนร่างกายและจิตใจอะไรเงี้ย เพื่อเติมเต็ม พลังงานให้กลับมาทำงานหรือดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆ อาจจะใช้วิธีการแบบ อ่า นั่งสมาธิอะไรเงี้ย เพื่อที่แบบเราจะได้มีสติรู้ตัวหรือนึกคิดอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้น มองเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้น และพบทางออกของชีวิตได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น อ่า สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเปิดไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเช็คดูสถานการณ์ ที่จะเกิดขึ้นอีก ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ผลผลิต เร่ร่อน แล้วก็จินตนาการ เดี๋ยวเรามาดูตามลำดับเนาะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ ผลผลิตเนี่ย ไม่ว่าในเรื่องของการลงทุนหรือว่าลงแรงอะไรไปนะ หากคุณได้มีการพยายามมาสักพักหนึ่งแล้วในอดีตนะคะ มันเริ่มที่จะส่งผลดีในอนาคตที่จะตามมาอันใกล้นี้ เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ ถ้าเกิดว่าทำการลงทุนเราก็จะเห็นผลกำไรนะคะ ที่ตามมาได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคนโสดเนี่ยได้มีการแบบทุ่มเท อ่า ในเรื่องของความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็มองเห็นทิศทางที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เร่ร่อนนะคะ มองว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คุณลองสังเกต อ่า คนข้างๆตัวของคุณดูนะ เขาอาจจะมีความน้อยใจนะคะ รู้สึกว่าตัวเองโดนทอดทิ้งก็ได้ เหมือนไม่ได้รับความเอาใจใส่จากเราก็ได้ เพราะเราอาจจะให้ความสนใจไปในเรื่องของการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย จนบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอะโดนละเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็พยายามนะคะ แบ่งเวลาให้ให้กับเขาด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนรักนะ หรือถ้าใครทำงานอยู่ แล้วคิดจะลาออกในช่วงเนี้ย แม่หมอยังไม่แนะนำนะ ให้ทำงานที่ทำอยู่ณตอนเนี้ยไปก่อนนะคะ จนกว่าสถานการณ์ใดๆ หรือว่ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้ว และมีความมั่นใจว่าถ้าเกิดออกจากงานนี้ไปแล้ว แล้วคุณมีงานใหม่ที่รองรับคุณเนี่ย ถึงตอนนั้นก็ค่อยออกเนาะ มันถึงจะไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการแบบตกงานอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของ อ่า การเงินเข้ามาได้นะ แล้วก็สุขภาพเพิ่มเติมที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของคอบ่าไหล่นะคะ ระวังจะมีปัญหานะคะ อืม แล้วก็จินตนาการ ช่วงนี้คุณอาจจะมีไอเดียหรือจินตนาการอะไรแบบใหม่ๆเข้ามาในหัวก็ได้ เพราะบางทีอ่ะ ได้เว พอมีเวลาที่แบบได้ได้อยู่กับตัวเอง ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนี่ย มันก็จะเหมือนกับมีความคิดอะไรที่แบบผุดขึ้นมาได้ง่ายหน่อย เออ บางคนเนี่ยก็อาจจะทำตามวิธีการที่แม่หมอบอกก็คือไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการแบบฝึกสติตัวเอง รวบรวมความคิดอะไรใดๆอะไรเงี้ย ได้มีเวลาในการนึกคิดมากขึ้น สำหรับบางคนที่แบบต้องการพัฒนาตัวเอง ต้องการทำให้สิ่งต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะมองเห็นแนวทางอะไรเงี้ย มองเห็นไอเดียที่มันแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แน่นอนต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเนาะ บางครั้งเนี่ยเจออะไรถูกใจก็คือแบบ จ่ายแบบไม่อั้นเลยอย่างเงี้ย จนไม่ได้คำนึงถึงความจำเป็นนะคะ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินตามมาได้นะคะ อืม แล้วก็ระวังสุขภาพในเรื่องของบางคนนะ อาจจะมีโรคอะไรที่เกิดขึ้นในวัยเด็กเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าที่จะกลับมากำเริบได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลตัวเองดีๆกันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้ว เราจะมาหยิบไพ่ Oracle เพิ่มอีกหนึ่งใบนะ เหมือนแบบเป็นข้อแนะนำหรือว่าเป็นคำ การให้กำลังใจนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีธนูกันเนาะ Milky Way นะคะ ความหมายหน้าไพ่ก็คือ หนทางที่สว่างสดใสนะคะ คุณเห็นความปรารถนามากมาย แล้วก็ความสำเร็จมากมายบนเส้นทางเหล่านั้น คือมันแบบมีความสดใสเจิดจ้าแล้วก็ชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็พอใจที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวบนเส้นทางนั้น แม้ว่ามันจะมีคู่แข่งมากมายอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางนั้น คุณก็ย่อมมีการส่องประกาย เป็นส่วนประกอบเล็กๆที่มีความสว่างในตัวเอง ถ้าจะให้ขยายแบบเพิ่มเติมก็คือแบบ กว่า คนคนหนึ่งเนี่ย จะไปแบบ เป็นแสงส่องสว่างแบบเรียงรายบนท้องฟ้าได้เนี่ยนะ เหมือนกับเป็นดาวดวงหนึ่งอะค่ะ เขาต้องผ่านความทุ่มเทและความพยายาม มาก่อนเนาะ กว่าแบบจะประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบอยากเป็นคนมีชื่อเสียง ก็เริ่มต้นจากการเป็นแค่คนธรรมดา คนที่แบบอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์หรือมาจากต้นทุนที่ของชีวิตที่ต่ำอะไรเงี้ย นั่นคือความกระหายในความสำเร็จ ความอยากเป็นคนมีชื่อเสียง คนแบบอยากเป็นคนดัง หรือต่อให้ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ทำงานในด้านนั้นน่ะ อาจจะเป็นการทำงานทั่วไปก็ได้ ที่มีการตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่าฉันไปอยู่ในตำแหน่งเนี้ย เนี่ยแหละ คือเป้าหมายชีวิตของฉันแล้ว เป็นเป้าหมายอันสูงสุด ซึ่งกว่าจะไปณจุดนั้นได้ คุณเองก็ต้องเริ่มต้นทำมันอย่างจริงจังนะคะ หรือบางคน ณ ตอนนี้ อาจจะยังไปไม่ถึง ก็ต้องมีการ กลับมาดูตัวเองว่าอะไรคือจุดบกพร่อง อะไรคือจุดที่ต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเอง บางคนจะต้องใช้เวลา ในการกลับไป ทบทวน ศึกษาเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติม นะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ มีสมาธิ ที่จะคิดหาหนทางออก ในการแบบ ทำให้ตัวเองเนี่ยไปสู่จุดนั้นเหมือนกับคนอื่นได้ยังไง เออ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกว่า พยายามมีเป้าหมายให้ชัดเจน มีแรงบันดาลใจที่จะทำไม่ย่อท้อ แล้วก็ลงมือทำอย่างตั้งใจนะคะ คนที่มีความเพียรพยายามเท่านั้นนะคะ ถึงจะไปจุดมุ่งหมายที่ตัวเองต้องการได้นะคะ มันอาจจะประสบพบเจอกับความล้มเหลวบ้างไม่เป็นไร แต่ขออย่ายอมแพ้ก็พอนะคะ ค่ะ นี่ก็คือคำทำนายของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อคิดเห็นใดๆ สามารถร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เพื่อแม่หมอเคจะได้เอาข้อคิดเห็นดีๆเนี่ย ไปปรับปรุงพัฒนาทำคลิปให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ และถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K Style Tarot กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ